จุดแรกเลยเนาะ ใส่
ถึกบ่
คือ
เอาเอามันรุดเลยโอ้กบเผา จับจับตัวมันแม่
ไอ้เหี้ยหมักเบ็ด
โอ้ใหญ่เว้ย ไปไปคลองไปแกมาเช็คน้องน้องถึกแล้ว
โอ้
กบเผากบเผาจับ
พี่น้อง
ไม่หรอกดังนี่หรอมาเลยหรอ
บิ๊กเบิ้มพี่น้องบิ๊กเบิ้มพี่น้อง
นะยิงกันยิงกัน ยิงเลย
ขาแทบได้พี่น้องเนาะมันไงเกินเนาะขามันเนาะโอ้
โอ้
เนาะ โอ้
หักขาแทบบ่ได้
โอ้กบเถาเนาะ
อ่า มัน หักกันในขาว่าบ่หักขาอีกต่อ พูดยังไงมั้ง เดี๋ยวไปกบก่อน โควิดเป็นเหตุ โอ้ขาเป็นหยาบไปยังมา
เชื่อว่า โอ้ก็ต้องเอ้ยคอขาดเลย
นี่ให้น้องชายขุด น้องชายขี้ดื้อขี้ตาย
อืม
มาบ่เขาได้ขี่เดือนเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ เขาก็จะพากันไปใส่เลย ให้ขี่เดือน
ได้อยู่ประมาณ
เห็นไหมบ่ ไปไปเบิ่งกันเลย ไปเอาเมื่อนี้เขาไปใช้เบ็ดเลยนะฮะ เบ็ด ไปเลย
จับไปจับมันเลย
ไปเลยไปใช้เบ็ดเลย นี่ เอาขี่เดือนนี่
วิธีเกาะขี้เดือนของบอตี้
เขาเรื่องโลกมันเป็นแฟนนะพี่น้องนี่นะ ครบมันหมัก
ใส่เบ็ดกบ มันจะอยู่ที่ที่ตีน นี่
ไป นำไปเลย โอ้ยเขามาใส่แล้ว ก็สิเคน เอาขี่เดินในริม
เนาะบอนใส่ที่สองของเรา
รุ่นกันว่าไม่ใช่ได้หรือไม่ได้แมลงเนาะ ผมมีแนวคิดมันโควิดเป็นเหตุ สังเกตได้ ไป
ลุยกันเลย
ส่องมาลายายาเอ้ยส่องเทียนหลังเนาะ ใส่เบ็ด
ตอนนี้เราเห็น
นะใส่นี้เลยพี่น้อง
จุดที่สามของการใส่เบ็ด
เบิ่งมันรุ่นกันมันสิได้อยู่มาเลย สูงกว่า ไป ไปใส่ ที่ที่บ่อนน้ำที่ใส่
โอ้ โอเคเนาะ
นี่บอลมีทำได้ดีนี่ ถือกบเข่าไอ้นอนตัวนี้พี่น้อง ถือกบเข่าไอ้นอน โควิดเลยใช้ผ่าปากนะ โควิดระบาดแห้งอยู่ที่นอน เป็นบ่มี เป็นบ่มีแนวกินแหละ ก็เลยมาใช้เป็นกบ เอาพี่น้อง เอาไปเลยข้างใน โอ้ยเสียบยากว่ะ อืม บ่สูงบ่ที่เนาะ
พอดีแล้วพอดีแล้ว
เขาจะได้อยู่แล้ว ช่อง เอส พี ดี ผู้ให้แห่งการ
ว่าวันนี้มันจะมีกระเถาเลยเนาะ นี่เว้ย น้ำล้างใส่ไม่ได้ ต้องใส่เท่านี้เลย เดี๋ยวกบเข่าได้พี่เนาะ มาแม่เรียกกี่เดือนเนี่ย ไม่ใช่นะ ไป ไปเบิ่งตัวหน่อยเลย ไป นี่ไปพุ่นบ่ เอามาใส่นี่ได้ไหมโอ้ย เสียบไหม
โอ้ย อืม
สอนลูกเด็กใส่เบ็ดกบตัวนี้เนาะ ไปไปไปใส่ดังมาเลย
เดี๋ยวตอนนี้เขา ตอนนี้เขาสิเบิดแล้วเนาะเหลือเบ็ดสามดาง เอาสิย่างเลาะเมื่อ อืม
ใส่เรียบร้อยเนาะ นี่จะถามมายามตะแรง ไปมายามเบ็ดเนาะ ไปเบิ่งเอ้ายังไม่เห็น ไปเลยไปเลย ไปเบิ่งดังใหม่เลยเนาะเนาะ ไปไป โอ้ทางยากดิ
รุดกลางรุดกลาง ชุดแรกเนาะ มันใส่ยังเนาะ
นั่นนั่นนั่น
ถึกบ่
ถึก
เนาะ
ถึกถึก
จะใช้หลอด
รุดจะรุด
เหี้ย
โอ้จาน
ไปใช้ย่อขึ้นย่อขึ้น เอาเอามันรุดได้โอ้กบเถ่า จับจับตัวมันไหมเออ
ไอ้เหี้ยหมักเบ็ดขาดไอ้ตี้
อ้าวหมอกือจับกบ
ไอ้ตี้ หมักเบ็ดขาด โอ้โหมึงนี่ ดึงจนขาด
เฮ้ย
อ่ะสมฮะ
เออตัวใหญ่เลยเว้ย
นะ
มัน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 
นี่ให้
หมากเบ็ดขาด
โอ้ยว้าว
เอ้า
อย่านะอย่าเข้าไป
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย หยด
ฮะเดี๋ยวพักคากันแป๊บนึง เลย
มันมันดังแรกกับมันเลยเนาะพี่น้อง
โอ้ยยากทัว
เอาปลดนะ
สมฮะ
โอ้ใหญ่เลย ไปใส่คอไปแปมาเสียกี่เดือนไป
เออเฮีย เลย นะฮะสุภฮะ
ก็กบเผา อืม
ดังแรกเขาก็มาแล้วเนาะ
นะ เงี้ยงแฮงนี่ดู
ไปเบิ่งดังใหม่เลยเนาะเนาะ อันนี้ถึงแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่ปะ
โอ้ตัวน้อยเนาะพี่น้อง
โอ้ยสำนีพอดี
พอดีพอดี นี่
รุดได้นะ เต้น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 
บ้า
ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว
เกาะนี่ละวะ
หักได้ไหมขาว่าบอกหักขาอีกลอยเลย ตัวที่สอง มัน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 นี่
เกิดเงี้ยก่อน
ด้านนี้หลอน
ไปก่อน
ไปไปต่อเลยเนาะ ไปเรื่องรุ่นดังต่อไปได้ไม่ถึง
เออพี่มึงมึงจะถามว่าแล้วก็โป๊ะเอาไม่ทาง
อืม นี่ครับ มากับทีมงาน นี่ได้นี่ใช่
บ่มี
มันไม่มีเพียงใส่คือกันนี่
ผมนี้ก็บริษัท
ถ้าว่าใส่นะมันจือบนใส่
พุ่นอยู่พุ่น
<laughs>
ไม่ได้จื้อสั่ง
งานมาที่บริษัท
เอ
เอาดีนะ
อ
ใส่
มันจือบนใส่พี่น้องเอ้ย
ใส่จับไปจับมาดิเด้อ ไว้ บ่อนเลยวะ
อุ้ยย่างไปอีกด้วย
บ่มีไผเนาะ
ไม่มีเพียงใส่บักอะไรด่านี่นะพี่น้องเอ้ย
หางดาว มันอยู่ แต่รอด
เกาะยากเนาะพี่น้องที่กระเดือนมันน้อย
ไปไปกันเลย
Let's go เอ้า
ไป
เอ้าอันนั้น
น้องถึงแล้ว
โอ้ถอดพี่น้องถอดพี่น้อง
กบเท่ากบเท่าจับโอ้ไปจับนั่นน่ะ
อุ้ยเกิดเออ
จะได้กระลุดจับนั่นน่ะ
อ๋อไปไปเลย
โอ้กบเท่าพี่น้อง
โอ้พี่น้อง
เห็นบ่เห็นบ่ดังนี่เห็นบ่มาเห็นบ่
พี่น้อง บิ๊กเบิ้มพี่น้องบิ๊กเบิ้มพี่น้อง
ไอติเขาใส่ตัวนี้น้ำเลยว่ะ
นะยิงกันยิงกัน ยิงเบิ่ง
ไอติ
อ๋อเนาะ
พี่น้อง
ใหญ่
อู
สุดยอดโอ้ดี
้
เต้นเต้น
ฮักขาฮักขา
หักขาขา
เต้นไหม
จู้ เอ้า
หักขาแทบได้พี่น้องเนาะมันง่ายเกินเอาขามันเนาะโอ้
โอ้
หักขาไปพี่น้อง
หักเลยไหม หักเลยไหมขานะ
เอาเอามันสิหลุด
หักขาเร็ว
อ๋อใส่ของรถ
จับ
ของเนาะรถดอกรถดอก
บ่
ใส่ของเลย
มันไปได้เกิดโอ้พี่น้อง
โอ้พี่น้องเต็มกำมือพี่น้องเนาะโตนี่
ตัวนี้คือแบบใช้ว่าเพชร
โอ้ใหญ่ใหญ่พี่น้องใหญ่เลย
โอ้พี่น้องเอาเอากระเพาะพี่น้อง
เอาเกิดดีๆได้หาไม่คันเงี้ยก่อน
วะ โอ้ยเหี้ย
บ่หักขา
บันได
เออตัวนี้บ่
ใหญ่สุดอะไรสุดอะไรมันตัวหน่อยเลย
นี่บ่
เออ น้องพี่น้องเนาะ
โอ้พี่น้อง
นี่
พี่น้องเนาะเปลี่ยนวิชาชีพราคาเนาะ
ไป
โอ้
อืม
โอ้
เปลี่ยนวิชาชีพเนาะ
ดังกอกกอกเลยเนาะ โอ้ย
หักขาแทบบ่ได้
โอ้กบเถาเนาะ
ว้า มันมาไปต่อเลยเนาะ ไม่เรื่องรุ่นดังต่อไปได้ไม่ถึง
เออพี่มึงมึงครับ
ดังนี่มาถึงเนาะ
มันสู้พี่น้องเอ้ยสี
ไอ้ที่ไม่เสีย
สีมือกันใส่เบ็ดเลย
นี่ก็ ให้ตรงใส่ถึกแน่นอน
โอ้ดังนี่หลอดเนาะ
ร้อย
ใจเห็น
มาเห็นหอย ไปที่แบ่ไปแบ่
ดังนี่หลอดนะพี่น้อง
โอ้ตัวนี้ก็บ่ได้พี่น้อง
แปลมาเปลี่ยนกี่เดือนนะลิม
บ่มีเวียของ กี่เดือนเลยผมเอ้ย ตัวนี้ก็ บ่ได้เนาะ
ถือว่า
บ่แล้ว บ่รอแล้ว
นั่นล่ะกลับโอ้มือนี้ได้เวลาเพียงได้สามโต
โอ้ย อืม มือนี่โอ้โคตรเซ็งเลย
มือนี้ประมาณ ไป มือนี้ได้ชนิดละ
ผมว่าเกิดเออ
ถ้าอื่นเศร้าเนาะถ้าเบิ่งอื่นเศร้าไหม
เขาเพียงจบคลิปแล้วนี่นะพี่น้องนะ สมัครก็กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเห็นคลิปต่อๆไป
นี่
เอา กลับบ้านก่อนบัด ได้เวลาให้มัน
เจอกันคลิปใหม่
นี่ละหักแล้ว
โอ้
สองตัวนี่นะ
สามตัว โอ้ยกลุ่มแรงแล้วนี่นะคาบหนึ่งเลย